วันนี้พี่บินเขาจะพาผมมาดูบั๊กที่แบบว่าโกงที่สุดในเกมนี้ ตั้งแต่เกมนี้เคยเปิดมาแบบว่าบั๊กนี้เป็นบั๊กที่แบบโกงที่สุดนะครับทุกคน เราจะมาดูว่าไอ้บั๊กเนี้ยมันเป็นบั๊กอะไรยังไงนะครับทุกคน ซึ่งหนึ่งบั๊กนี้มันคือแบบมันมีหลายบั๊กอะมันไม่ใช่บั๊กเดียวอะคือมันแบบว่าหายตัวแล้วก็แบบทำให้คนทุกคนนิ่ง แล้วก็ไปเดินต่อยเขา แล้วก็หายตัวโอ้โหเยอะสารพัดทุกคน แล้วก็ท่าขี่รถฮาๆอะไรเงี้ย <laughs> คือมันสารพัดเลยทุกคน เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเค
นี่ติดแล้วนะ
ไอ้ติดแล้วอยากว้าไหมเดี๋ยวอยากว้าไหมล่ะอยากว้าไหมอยากว้าเปล่าอยากอยากว้าไหมอ่าอยากว้าเปล่าเอาเลยดีกว่า
ติดแล้วนะ เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่า เอาเลยดีกว่า
ไอ้
ปุ๊บมึงดูมึงดูสังเกตดูคนคนจะ
อยาก อยากว้าไหมฮะไม่ใช่แจกว้าไม่ใช่แจกว้า
ปั๊บ
ไม่ใช่แจกว้า
มึงบอกมันวิ่งดิมึงบอกมันวิ่งดิมึงบอกมันวิ่งดิ
วิ่ง วิ่งดิ
ลองลองเดินดูลองเดินดูมึงบอก
อ่าอ่าอ่าลอง
อ๋อ พี่ชกแล้ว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 
เดินดู
ลองเดินดูบอกมันลองเดินดู
อ่าลองลองเดินดูลองเดินดู
ไม่รู้มันเดินอย่างนั้นแต่พี่ชกไปอยู่
เดิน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  พี่ดูพี่ดูกระตุกกระตุกเขาเขาเขา
เออค้างค้างค้าง
เออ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 ขาขาแล้วขาแล้วพี่ขาแล้ว เกิดอะไรขึ้น
มึงดูรถนิ่งเลย
เกิดอะไรขึ้นพี่
ปุ๊บไปไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายหาย
อ้าวมา หายไปแล้วหายไปแล้วเอออยากวาร์ปหรือเปล่าล่ะอยากวาร์ปหรือเปล่าล่ะเฮ้ยพี่พี่มันอยู่ข้างหลังพี่แล้วตรงน้ำพุพี่
หายไปไหน มึง
อยากวาร์ปปะล่ะ
ปุ๊บปุ๊บ มึงดูขนาดรถยังวาบอ่ะนี่นี่ไปไปมึงดูดู
เออ เออหูว้าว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 หูหู
ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะมึงลองคุยมันดิแบ็คลองคุยมันเป็นไงเป็นไงถามมันดิถามดิ
ว้าว เป็นเป็นไงเป็นไง
ถามมันดิ มึงดูดูเดินมึงดูเดินดูเดินมันมันมันระแวงมันระแวง
เราแล้วเราแล้วเป็นไง
ระแวงจัด
เฟี้ยว เฟี้ยวปะเฟี้ยวปะ
เราเป็นคนทำให้วาร์ปเอง
อ่า บักอะไรเนี่ยทั้งห้องเลยพี่ ทำไมเป็นอย่างงี้ อยากว้าไหม อ่า ทั้งห้องพี่ทั้งห้องโอ้ยรถแม่งไปโคตรเร็วเลย เออ
อำนาจอยู่ในมือกูแล้ว อำนาจได้อยู่กับมือกูแล้วเดินเดินไปเดินไปพวกมึงอะ
เดินไปเดินไป
ปุ๊บ สังเกตดูปุ๊บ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 
เอ้ยใครทำบักใครทำบัก เขาเองเขาเอง อายความสุขว่า
มันมีความสุข แต่ขอความสุข
หนึ่งหนึ่งวันละ พี่คิดไงกับการทำหนึ่งหนึ่งแม่งบับ
เฮ้ยแบ็ค ถ้าแบ็คถ้าไปทำตรงกันยิงกันละแบ็ค มันจะเป็นยังไงวะแบ็ค
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยพี่ไปทำตรงบักไปทำตรงยิงกันดีกว่าปะ
มันจะเป็นยังไงวะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปทำตรงที่มันยิงกันดีกว่าทุกคนไปพี่ไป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  แม่งบักกันทั้งห้องเลยละบักทั้งห้องเลย
มันเป็นยังไงวะ มันมีคนยิงกันหรือเปล่ามีว่ะ
เฮ้ยมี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 อะไรมีอะไรอะไรอะไรนิ่งนิ่ง
มีมีกูชกแล้วกูชกแล้วกูชกแล้ว ชกแล้วยืนนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง
ทุกคนทุกคนดูนิ่งนิ่งนิ่งแล้วเนี่ยทุกคนดูดินิ่ง นิ่งแล้วนิ่งนิ่ง
ปั๊บปั๊บ ชกต่อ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมานี่ผมมานี่ผมมากลางเดี๋ยวผมมากลางผมมากลาง
โอ้ ย
โอเคโอเคพี่โอเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
นิ่ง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 
นิ่ง ไอ้พี่ไอ้ทุกคนดูทุกคนดิ อ่า
หยุดนิ่ง
ยืนนิ่งครับนิ่งครับ เฮ้ยพี่ชายพี่ชายโอเคโอเคโอเค
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้า
นี่พี่นี่มันไม่ยิงผมเลย
เหี้ย
อ้าวนิ่งนิ่งอ่ะนิ่งดีนิ่งเนี่ย
นิ่งหมดเลย
นิ่งหมดเลยไปยิงต่อยหน้าได้ป่ะพี่ต่อยต่อยมาได้ปะ
พังไอ้เหี้ยเกมพังไอ้สัตว์
พี่ไม่ต่อยมาได้ปะ
พัง
เฮ้ยต่อยต่อยพี่
ไม่รู้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองต่อยดูนะ
เฮ้ยอันนี้ผมพี่อันนี้ผมพี่อันนี้ผมพี่
โอ้ย
อ้าตายด้วย
ตายตายเฉยตายเฉย
อ้าอะไรวะเนี่ย
โป
โป เฮ้ยโป
โป
โป
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ย ความสนุกหมดแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ยิงกูไม่ได้ด้วยกูบอกเลย
โอ้โหบัก
เหี้ยมาคนเหี้ยเลยเบก
อุ้ยแม่งแม่งบักคนดีเลยดูดิ
ชอบมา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 
เจ้าหว่าเจ้าหว่าเจ้าหว่าเฮ้ยทุกคนนิ่งหมดแล้วเนี่ยนิ่งเลยอ่ะนิ่งเลยนิ่งเลยดูดิทำอะไรไม่ได้ดูดิไม่ตา
โบ
อ้า อ้าวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห
โบ โบ
โอ้โหเตรียมแก้ด่วนเลยนะ
แค่ด่วนเลยนะออกหมดแล้วใช่ปะ มันฆ่ากูตายด้วยแต่แต่บั๊กยังติดมาถ้าถ้าตายลองดูนะลองดูนะ
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามนะครับผมผมว่าทุกคนไม่ชอบหรอก <laughs> ผมว่าทุกคนไม่ชอบหรอกดูดิดูมันวิ่งเร็วเดียวกับเดอะแฟตเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหชื่อคลิปตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะเนี่ยแม่งมีหลายบั๊กเหลือเกิน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามนะครับวันนี้ไปละจุ๊บจุ๊บ
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย ดูนะครับทุกคนไม่มีใครขับรถครับพี่พี่พี่จอดจอดไม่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 จอดก่อนไม่จอดก่อนโอเคโอเค
เอามึงมึงมึงต้องสั่งมึงต้องสั่งมึงต้องไปเรียกมันมาแล้วก็สั่งเดินหน้าถอยหลังก็เลยเออหมุนแล้วมาเขา
โอเค เฮ้ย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 ผมโปนะผมโปนะผมผมโปนะมานี่มานี่ดิมานี่ดิโอ้กิน
มึงมึงสั่งมึงสั่งมึงสั่งต่อหน้ามาเลยมึงสั่งต่อหน้ามาเลย
อ่าตาหน้านะอ่า
อ่า
ถอยหลังถอยหลังอ่าถอยหลังนี่ถอยหลังเออ สั่งรถว่ะสั่งรถว่ะเออ
อ่า เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าทีนี้
อ่าเดินหน้าเดินหน้านะเดินหน้าไปเออนั่นแหละสวยเออไม่มีใครสนใจเราเลยว่ะพี่ใหญ่
ไอ้เหี้ย
<laughs> ถ้าขี่รถก็เท่เลยดูดิทุกคน <laughs> พี่วินพาผมมาทำอะไรวันนี้
K C represent. Uh, ay, I might start popping during apocalypse. Uh, I used to whip on a fifty. Uh, now I buy my baby Fendi. Uh, she tell me she wanna date girls. Uh, think I might turn her like Timmy. Uh, think I might turn her the lights. Uh, turn the volume, I'm chilling. Uh, don't get no pussy online. Uh.
โอเคนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในเว็บชิบะสโตร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเอา Garena Shell นะครับเพื่อเอาไปเต็ม Freefire โอเคถ้าวิธีการเติมนะครับทุกคนอยากเติมก็มาตรงช่วยเหลือนะครับตรงขวาบนแล้วทุกคนก็จะเห็นนะครับวิธีเติมเงินวิธีสมัครสมาชิกแล้วก็วิธีการสั่งซื้อนะครับก็ผมก็ได้เติมไปแล้วสองร้อยเครดิตนะครับสองร้อยบาทนั่นเองซึ่งวิธีการสุ่มนะครับผมก็จะสุ่มตรงนี้ครับของรางวัลสุ่มของรางวัลนะนี่มันก็จะมีสี่อันมันก็จะมีระบบสุ่มกล่องระบบหมุน spin ระบบสุ่ม spin คูณสองอะไรแบบนี้ไอ้พวกนี้น่าจะได้โทรศัพท์ได้มั้งแล้วก็ระบบสุ่มเกมสล็อตนะครับก็อันนี้น่าจะได้เป็นเพชรนะครับนี่หนึ่งแสนเพชรแต่วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มรางวัลสูงที่สุดของแบบบัตร Garena อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเอาไว้ ทุกคนว่า สองร้อยบาทของผมเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 คือตอนเนี้ยคือผมจะแบบว่าผมจะดีใจหรือว่าผมจะยังไงดีคือแบบวัดออกแล้วมือโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้บัตร Garena Shell มา หนึ่งพันห้าร้อย เชลแล้วทุกคนผมใช้ไปแค่สามสิบบาทสามสิบบาทผมได้เลย ผมสุ่มมาจะเหลือหนึ่งร้อยแล้วสุ่มอย่างนานเลย เฮ้ยแต่แล้วก็แบบคุ้มคุ้มมากๆนะครับทุกคนผมจะเอาอีกอันให้ได้นะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเฮ้ยได้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบเชล โอเคนะครับทุกคนก็มาดูของรางวัลนะครับทุกคนนี่เป็นไง ของรางวัลที่ผมได้มาวันนี้นี่นะครับทุกคนผมก็ได้บัตร Garena Shell นะครับมา หนึ่งพันห้าร้อย เชลนะครับแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบเชลด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่าเอาเลขนี้นะครับไปใส่ในเว็บเติมเกมนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับใครทักมาว่า <laughs> ใครมาทักมาว่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บได้แล้วเป็นไงทุกคนเป็นไง ตอนนี้นะครับผมก็ได้เติมเข้า ไอ ดี ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เพชรบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เพชรนะครับก็เพชรก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะนี่ไงนี่เข้ามาแล้วเป็นไงถ้าใครอยากเติมเกมนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับเว็บชิบะสโตร์นะครับทุกคนเนาะก็มีบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลเติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนก็ลองมาดูกันได้นะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ